ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้คือกับบรรยากาศฝนแล้วครับผมครับวันนี้จะพามาชมครับชุดขายดี1ชุด 14,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมเรามีตัวถูกกว่านั้นมานำเสนอครับนี่มาชมกันครับผมชุดเดิมครับ 14,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเบส18 นิ้ว TURBO 1ใบกลาง AB 12 นิ้ว 1 ใบครับผมข้อแตกต่างระหว่างกันคืออะไรครับตัวนี้แหลมใหญ่ครับ 14,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านทีนี้ขยับมารุ่นนี้ครับประหยัดลง 1,000 บาททันทีครับผมครับ 13,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านถ้าใครใส่กลางตัวนี้ครับก็สามารถบอกแอดมินเราได้ครับผมครับชุดนี้ก็เป็นหนึ่งชุดครับที่ผมอยากแนะนำเพราะว่าชุดนี้ซื้อไปแล้วจบทุกอย่างเบสก็เป็น 18 นิ้วแล้วเป็นตัวใหญ่สำหรับงานกลางแจ้งโดยตรงเบสตัวนี้ครับผมเสียงกลางผมก็จัดให้เป็น 12 นิ้วทั้งหมดเลยครับผมเพื่ออนาคตลูกค้าต้องการเพิ่มเบส 18 นิ้ว 1 ใบกลาง 1 ใบก็สามารถออกเป็น2 2แล้วสำหรับชุดนี้ครับผมแล้วก็ไปพร้อมด้วย Power Mix ครับสำหรับใครที่กำลังหัดเล่นเครื่องเสียงใหม่ก็เอาตัวนี้ไปลองเล่นดูก่อนครับผมครับเพราะว่าในนี้มันใช้งานไม่ยากมี power ในตัวแล้วครับผมแล้วก็ใน mix ฟังก์ชันครบทุกอย่างไว้เป็น EQ ครับลองหัดดูครับข้างหนึ่งเป็นเสียงเบสปรับดูว่าเสียงเบสมันดังยังไงข้างหนึ่งเสียงกลางปรับดูว่ากลางแหลมดังยังไงครับได้บทสำหรับตัวนี้พร้อมด้วยฟังก์ชันที่ครบเอฟเฟกก็มีมาในตัวครบทุกอย่างสำหรับ Power Mix ตัวนี้ครับผมบลูทูธก็มีมาครบทุกอย่างสำหรับชุดนี้แล้วก็ทางด้านช่อง mix ครับสามารถปรับเบสปรับกลางได้อัตโนมัติเลยครับผมแล้วชุดนี้ยังแถมไมค์ไปด้วยอีกหนึ่งตัวเป็นชุดที่คุ้มมากครับผมครับใครต้องการแหลมใหญ่ครับแบบจะจัด 14,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับใครต้องการฟังแหลมแบบละเอียดครับตัวข้างล่างครับผมใส่กลางตัวนี้ 13,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ
หากเลือกกันนอนมามีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกะแลงเศร้าว่าฉันเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกะแลแต่เขาเอานี่มีสตังค์ก็บ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป เราที่จะเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากก้าวกลางมันแห้งไว้สิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่ เสียงคนลือกะแลงเศร้าว่าฉันเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งกะแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป